สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Miki คนไทยในอเมริกาค่ะ จากวิดีโอที่แล้วที่เราไปเที่ยวชุมพรแล้วเราก็ออกจากชุมพรมาแล้วขับรถ กัน กลางคืนเลยนะคะ มาถึงที่ประจวบคีรีขันธ์อ่าวมะนาวเราก็มาพักโรงแรมนี้นะคะ เช้ามาเราก็ทานข้าวนะคะ แล้วก็เดินเล่นที่ริมทะเล แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เดินทางต่อเข้าพัทยานะคะ เพื่อที่จะไปพักที่พัทยานะคะ ก็เราจะอยู่ที่พัทยากัน2คืนนะคะ
แม่ว่ามันจะเบื่อไหม
หืม
แม่ว่ามันจะเบื่อไหม
มันคงไม่เบื่อ มันคงไม่รู้เรื่องหรอก มันก็คงคิดว่าชีวิตมันคือแค่นี้อะไรเงี้ย เพราะว่าปลาคาร์ฟมันก็คือเป็นปลาเลี้ยงไง ก่อนเราจะกลับพัทยานะคะ เราก็เลยแวะที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ว่ากอนะคะ ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ค่าเข้า 50 บาทนะคะ แล้วก็ดีมากๆเลยคือมันไม่มีคนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาท่องเที่ยวกันนักเรียนก็เปิดเทอมหมดแล้วเนาะ เหมือนกับว่าทั้งพิพิธภัณฑ์นะคะ มีแค่เรา มีนักท่องเที่ยวมาไม่กี่คนเองนะคะ เราก็ดูได้เพลินเลยค่ะ เข้าไปดูแบบไม่ต้องแย่งไม่ต้องเบียดกับใครเลยดูแบบชัดเจนมาก คือตอนนี้เขาให้อาหารปลาเราไปถึงตอนรอบที่เขาให้อาหารปลาพอดีเลยนะคะ เจ้าปลากระเบนเนี่ยเขา จะกินหอยนะคะ แล้วฟันเขาคมมากเลย เขาจะกัดหอยเปลือกหอยให้แตกนะคะ แล้วเขาก็จะกินไอ้เนื้อข้างในมันนะคะ ดูแบบเพลินมากเลยค่ะ ยืนดูแบบว่ายืนดูได้เป็นชั่วโมงอะนะคะ แล้วก็คนไม่เยอะด้วยไม่ต้องไปเบียดกับใครด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พัทยาแล้วนะคะ เราเดินทางจากประจวบมาเนี่ยแล้วก็ขับรถมาประมาณคือน่าจะ 6-7 ชั่วโมงได้อะค่ะ แล้วก็เราก็มาพัก1คืน แล้วก็ตอนนี้คือเราเจอเพื่อนที่พัทยาเนาะ เจอโดยบังเอิญเพื่อนเขาก็เลยชวนเราเนี่ยไปนั่งเรือตกหมึกนะคะ ก็ค่านั่งเรือตกหมึกก็คนละ400กว่าบาทเนาะ เราก็เลยมาจอดรถตรงนี้นะคะ ตรงท่าเรือที่จะ ไปขึ้นเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถแบบอัตโนมัติเนาะ เขาก็จะเอารถเข้าไปแล้วก็จอดบนตึกแบบเป็นชั้นๆนะคะ ราคาอาจจะแพงกว่าที่จอดรถทั่วไปนะคะ เราไม่ต้องจอดตรงนี้ก็ได้เนาะ ที่จอดรถตรงท่าเรือเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะข้ามฝั่ง ไปเที่ยวบนเกาะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรามาแล้วมันสะดวกดีเราก็เลยมาจอดที่นี่นะคะ ราคาอาจจะแพงกว่าที่จอดทั่วไปปกติ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นเรือกันนะคะ รอเวลาที่สปีดโบ๊ทเขาจะมารับเราไปขึ้นแพ ตรงกลางแม่น้ำเพื่อที่จะ ตกหมึกนะคะ แล้วเราก็จะบอกทุกคนนะคะ ถ้าจะมาใช้บริการเรือตกหมึกนะคะ เราบอกเลยว่าไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการที่เราออกเรือ ไปนั่งอยู่บนแพเนี่ย มันไม่ได้เข้าไป ทะเลที่มันลึกๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมึกมันจะไม่ว่ายมาให้เราตกนะคะ แล้วก็ เราจะต้องซื้ออาหารบนเรือทานนะคะ ไม่ใช่หมายความว่ามันจะตกได้แล้วไปให้เขาทำให้ทาน เป็นไปไม่ได้มันยากมากที่เราจะตกหมึกตกปลาได้นะคะ เพราะมันอยู่บริเวณใกล้ๆฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเที่ยวตกหมึกแบบนี้จริง ๆนะคะ ให้เรา ไปกับเรือประมงชาวบ้านนะคะ ที่เขาเป็นเรือประมงนะคะ แล้วก็ให้เรานั่งไปแล้วก็ไปนั่งอยู่บนเรือทั้งคืนแล้วตกแบบนั้นนะคะ แบบนั้นได้แน่นอนนะคะ แบบนี้เราไม่แนะนำนะคะ มันถ้าใครที่แบบอยากจะไปตกหมึกเนาะแต่เรารู้อยู่แล้วเราแค่อยากไปนั่งชมวิวเท่านั้นเองเนาะเพราะเรารู้อยู่แล้วมันยังไงมันก็ตกไม่ได้เนาะ
When I drop her to school, right? 2 o'clock. And then I have to wait around for an hour to pick her up from school.
Pick her up.
Literally just 1 hour.
Oh, well,
You have set breaks and it's like labeled A, B or C, and that you're in that group.
น้องลงกันนะ คะ
Is that right?
You mean lunch?
แคปชั่นอะไรดี คะ
Yeah, sorry.
Yeah. Oh, no,
เบื่อมากเลยหาแคปชั่น
We do have break.
ไม่ถูกเธอส่งโพสต์ของเธอไปเลยเดี๋ยวเราคิดของเราแคปชั่นเรา
We have between and then
รูปเราจะเยอะ
two classes.
ถ่ายกับ
And this two classes is
นางงามเนี่ย เจอนางงามโดยบังเอิญเนี่ย
คนก็โอเคนะหนูว่า
I think it's
ดีนะไม่เยอะเท่าไหร่
1A and 2B. 1A is first lunch and 2B is second lunch. So if you have second lunch, you would have one classes before lunch. But if you have first lunch, you would go to lunch right away. Not after break, like you have like class first and then you go to lunch. But oh,
ตอนนี้เราจะกลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ เราจะนั่งนานกี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าเราก็นั่งจนเบื่อแล้วเนาะ เราก็เลยจะกำลังจะกลับนะคะ อยู่พัทยาวันสุดท้ายก่อนกลับเราก็พาน้องจัสมินนะคะ ไปดูโชว์แมวน้ำโชว์ปลาโลมานะคะ แล้วก็น้องเขาอยาก จะว่ายน้ำกับ ปลาโลมาเนาะเราก็เลยซื้อตั๋วให้ว่าย ตอนแรกเราก็ดูว่าเอ๊ะจะคุ้มไหมเนาะโชว์ แต่ดูแล้วสนุกมากเลยค่ะ ทุกคนคุ้มเงินจริง ๆ ค่ะ น่ารักมากเลยน้องโลมาน้องแมวน้ำนะคะ คุณแม่ก็ดูเพลินเลยค่ะ น่ารักทั้งโลมา น่ารักทั้งครูฝึกเลยนะคะ ตอนนี้น้องจัสมินนะคะ เตรียมตัวที่จะไปว่ายน้ำกับโลมา เขาจะมีกติกาบอกให้นะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
Then we can live a better day. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live
อ่ะคอมือ
a better day.
แล้วเราก็ออกจากพัทยากันนะคะ แล้วก็ขับรถกลับตากเลยนะคะ แล้วก็มาพักที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอยู่กับคุณแม่อีกสักประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วเราก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็เดินทางกลับสหรัฐอเมริกากันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ